ทีนี้เรามาดูประเด็นของทางเบื้องหน้านะครับของเศรษฐกิจไทยกันบ้างหลายๆครั้งเราจะได้ยินคำนี้บางคนบอกมันคืออะไรอะ Quick Win แต่ว่าอาจารย์ศุภวุฒิ สายเชื้อท่านบอกแบบนี้ Quick Win ไม่พอนะครับมันจำเป็นต้องมีการอาศัยสิ่งอื่นที่จะสร้างนะครับเรื่องของการเดินหน้าของเศรษฐกิจไทยในระยะยาวด้วยเราไปลองดูกันบ้างว่าอาจารย์พูดถึงอนาคตเศรษฐกิจไทยเอาไว้อย่างไรบ้างครับ คำแรกนะครับที่หยิบยกออกมาเป็นวรรคทองของอาจารย์ศุภวุฒิ สายเชื้อนะครับระหว่างที่อาจารย์เองนะครับไปพูดในงาน CFO Annual Conference on Capital Markets ที่ตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยนี้นะครับโดยที่อาจารย์เองเนี่ยได้มีการพูดคุยในเวทีนี้ Thai Listed Companies Challenges and Opportunities อาจารย์บอกแบบนี้บอกว่าสิ่งหนึ่งที่เราอย่าไปคิดถึงเลยคือ Quick Win เพราะโครงสร้างของเราไม่ตอบโจทย์โลกในวันนี้นะครับอาจารย์นะครับดร.ศุภวุฒิ สายเชื้อเป็นที่ปรึกษากลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรและประธานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติพูดถึงเศรษฐกิจไทยในบริบทโลกแบบนี้บอกว่าต้องโฟกัสไปที่ผลประโยชน์ระยะยาวนะครับ โดยอาจารย์บอกว่าในโลกยุคปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ เศรษฐกิจไทยเองนี่นะอาจจะถูกโลกทิ้งเอาไว้ข้างหลังถามว่ามีประเด็นอะไรบ้างนะครับเช่นปัญหาพื้นฐานของไทยการขาดรัฐบาลที่มีต้นทุนทางการเมือง political capital ที่เพียงพอ ซึ่งก็มีความหมายว่านะครับคำว่า political capital คือรัฐบาลหนึ่งๆสามารถโน้มน้าวให้ประชาชนยอมรับการเสียสละในระยะสั้นเพื่อประโยชน์ในระยะยาวได้วันนี้อาจารย์พูดว่าเราไม่มี Quick Win อีกต่อไปแล้วเพราะโครงสร้างเศรษฐกิจไทยปัจจุบันไม่เหมาะสมกับภูมิทัศน์ของโลก ถ้าเกิดว่ามอง5เมกะเทรนด์ของโลกอาจารย์นำย้ำไว้แบบนี้ 1ครับสังคมสูงวัยอัตราการเกิดที่ลดลงทั่วโลก 2 การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ 3 หนี้สาธารณะของรัฐบาลทั่วโลกสูงขึ้นและเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง 4 การพัฒนาทางเทคโนโลยีที่รวดเร็วอันมาจากการมาของปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI 5 ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์อาจารย์ศุภวุฒิบอกว่าหนี้สาธารณะรัฐบาลทั่วโลกคือประเด็นที่น่ากังวลที่สุดเลยนะครับ15 ปีที่แล้วสัดส่วนหนี้ต่อ GDP นะครับอยู่ที่ 85% นี่กลุ่มพัฒนาแล้ว ญี่ปุ่นเองนะครับเป็นตัวนำในเรื่องการกู้หนี้สาธารณะมาแต่ตัวเลขตอนนี้จากเดิมเฉลี่ย 85 ทั่วโลกนะฮะ ในประเทศพัฒนาแล้วตอนนี้กลายเป็น 110% GDP แม้แต่สหภาพยุโรปตั้งมาตรฐานเอาไว้ก่อนนั้น 60% ก็มีหนี้เกิน 80% ไปแล้วหนี้สาธารณะที่สูงตรงนี้นะครับส่งผลกระทบอย่างมีนัยยะต่อการเงินโลกเกิดภาวะการแย่งชิงทรัพยากรทางการเงินนำไปสู่อัตราดอกเบี้ยโดยรวมที่สูงขึ้นขณะที่นโยบาย One Big Beautiful Act ของสหรัฐคาดว่าจะทำให้การขาดดุลงบประมาณของสหรัฐซึ่งเป็นเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดของโลกเพิ่มขึ้นไปอีกก็เลยจะทำให้อัตราดอกเบี้ยระยะยาวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทีนี้ถามว่าแล้วมันมีประเด็นอะไรบ้างท่ามกลางบริบทแบบนี้ที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด2ประเด็นครับข้อแรกอาจารย์พูดว่าการพิมพ์เงินการพิมพ์แบงก์หรือการพิมพ์เงินชดใช้หนี้ประเทศเศรษฐกิจหลัก อาจารย์ค่อนข้างมั่นใจบอกว่า 5-6 ปีข้างหน้าถ้ามีการเปลี่ยนตัวผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐและประเทศใหญ่ๆที่มีปัญหาหนี้สาธารณะจะกดดันละครับให้ธนาคารกลางของแต่ละประเทศต้องไปพิมพ์แบงก์ขึ้นมานะครับพิมพ์แบงก์เสร็จเกิดอะไรขึ้นครับเงินเฟ้อลดมูลค่าที่แท้จริงของตัวหนี้ไปอีก2ครับแนวคิดการถูกเอาเปรียบและมาตรา 99 ของสหรัฐให้อำนาจรัฐมนตรีคลังครับในการระบุประเทศที่ถือว่าเอาเปรียบสหรัฐในด้านภาษี ซึ่งตรงนี้เองอาจจะนำไปสู่การเก็บภาษีจากพลเมืองของประเทศเหล่านั้นที่สหรัฐเขาบอกว่าเอาเปรียบ นะครับเพื่อที่จะให้เอามาซื้อทรัพย์สินสินทรัพย์ของสหรัฐเอง ทีนี้ถามว่าความท้าทายโอกาสบ้านเราเป็นไงบ้าง อาจารย์บอกความท้าทายแรกคือการขาดความเชื่อมั่น สะท้อนจากการที่ธนาคารตอนนี้เนี่ยนะครับไม่เต็มใจในการปล่อยสินเชื่อ <coughs> บริษัทใหญ่ๆเองกำลังทยอยจ่ายเงินกู้ บ่งชี้ถึงการขาดความเชื่อมั่นนะครับเศรษฐกิจไทยในอนาคต ถัดมาการพึ่งพาการส่งออกและการเปลี่ยนแปลงของโลก หลังวิกฤตต้มยำกุ้งคือหลัง 97 หรือ 2540 เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวจากการที่เราส่งออกไปอย่างหนักเลย ตอนนั้นเติบโตจาก 35%นะครับส่งออกกลายมาเป็น 56% ของ GDP หลังการลดค่าเงินบาท อย่างไรก็ตามครับ นโยบายของทรัมป์กำลังทำลายกระแสที่ครองโลกมาเป็นเวลาประมาณ 30 กว่าปี นั่นคือโลกาภิวัตน์ globalization การทำลายกระแสนี้เป็นภัยคุกคามใหม่ ส่งออกของไทยนะครับไปสหรัฐ9-10% GDP อาจเจอภาษีสูงขึ้น การมีอุปทานล้นเกินของจีนเอง ส่งผลกระทบต่อภาคอุตสาหกรรมของไทย ดังนั้นครับรัฐบาลครับจึงจำเป็นต้องมีการขับเคลื่อนเศรษฐกิจใหม่นะครับได้แก่อะไรบ้าง การท่องเที่ยว 2 แปรรูปอาหารเพื่อส่งออก 3 อุตสาหกรรมสุขภาพระดับโลก 4 การผลิตสินค้านะครับในตลาดเฉพาะกลุ่ม 5 ครับการเกษตรนะครับทันสมัยการเกษตรต่างๆ และก็ข้อ 6 ครับการทำข้อตกลงทางการค้าระหว่างประเทศ เช่นการร่วมนะครับ CPTPP เพราะว่า WTO ที่เกิดขึ้นมาหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับตอนแรกเป็น GATT จากนั้นก็มาเปลี่ยนเป็น WTO หลังอุรุกวัยราวทำให้ไร้ประสิทธิภาพจากนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ไปแล้ว รวมถึงการขึ้นภาษีและการควบคุมการส่งออกดังนั้น บริบทแบบนี้ไทยต้องปรับตัวไม่มี Quick Win อีกต่อไปแล้วจำเป็นต้องโน้มน้าวให้เห็นว่าผลประโยชน์ระยะยาวคืออะไร การหวังแต่ผลประโยชน์ระยะสั้นไม่ work อีกต่อไปแล้วครับ
ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ